สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูนะคะขอมาสรุป การเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป สาม นะคะเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะนักเรียนจะเห็นว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์หมายถึงอะไร หมายถึงขั้นตอนของการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะจากตัวอ่อนกลายเป็นตัวเต็มวัยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สามารถที่จะบ่งบอกว่าสัตว์ชนิดนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ก็คือต้องมีการสืบพันธุ์หรือว่ามีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น วัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะคะคุณครูสรุปได้คร่าวๆว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีสองประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งมีการสัตว์บางชนิดที่ออกลูกเป็นตัวนะคะสัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัวอย่างเช่นม้าหรือว่า แม่วาฬหรือว่าลูกปลาวาฬอย่างนี้ก็เรียกว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวสรุปได้ข้อที่สองก็คือสัตว์บางชนิดที่ออกลูกเป็นไข่นะคะนักเรียนจะเห็นว่าจากที่นักเรียนเรียนมานะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์บางชนิดมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนก็มีสามขั้นตอนก็มีนะคะที่มีออกลูกเป็นไข่แล้วฟักแล้วพอสุดท้ายก็จะฟักตัวมาเป็นมาเป็นตัวนะคะอย่างเช่น อะไรบ้างคะ แม่ไก่กับลูกไก่นะคะไก่จะ ออกลูกเป็นไข่และไข่ก็จะฟักออกลูกเป็นตัวอันนี้เขาเรียกว่าการ การออกลูกเป็น เป็นไข่นั่นเองนะคะอันดับที่สองข้อที่สองก็คืออย่างเช่นกบนะคะกบก็คือออกลูกเป็น เป็นไข่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยเราสามารถสรุปได้คร่าวๆได้ว่าหนึ่ง สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัวสองสัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่หรือว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวถ้าวัฏจักรชีวิตของเขาอย่างเช่นวงจรชีวิตของเขา วงจรใดวงจรหนึ่งหมดสิ้นไป สัตว์ชนิดนั้นก็จะสูญพันธุ์ไปนะคะอย่างเช่นวัฏจักรชีวิตของกบถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเอาลูกอ๊อดมารับประทานสิ่งที่เกิดขึ้นลูกอ๊อดตายไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตเป็นกบได้เพราะฉะนั้นวัฏจักรชีวิตต้องมีให้ครบทั้งหมดนะคะดังนั้น การป้องกันการสูญพันธุ์และการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตทำได้หลายวิธี นะคะแต่วิธีที่ดีที่สุดที่นักเรียนและ มนุษย์ทั่วไปควรจะทำไงคะควรจะมีจิตสำนึกในการดูแล วัฏจักรชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นจึงมีการคุ้มครองและป้องกันสัตว์บางชนิดเพื่อให้สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตไปได้นะคะวันนี้คุณครูมาขอสรุปนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะตามที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นนะคะหลังจากนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะวันนี้คุณครูมาขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ